สวัสดีครับพบกับพี่เอ็ฟในรายการนิทานอาเซียนช่วงปั้นฝันนะครับน้องๆฟังนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าจบไปแล้วรู้สึกอยากจะปั้นกระต่ายกับเต่าขึ้นมาบ้างหรือยังครับ นี่วันนี้พี่เอ็ฟมีตัวอย่างผลงานปั้นน่ารักน่ารักมานำเสนอ เป็นแบบปั้นง่ายๆนะครับเป็นกระต่ายกับเต่าแบบ2มิติ แต่เราจะปั้น2ตัว ยังไม่ได้ครับเราเป็นมือใหม่ลองปั้นกระต่ายตัวเดียวก่อนก็แล้วกันนะครับพี่เอ็ฟจะสอนน้องๆนะครับ ด้วยขั้นตอนง่ายๆ3ขั้นตอน คือ 1. ปั้นส่วนประกอบหลักๆ 2. เริ่มประกอบชิ้นส่วนและ 3. ตกแต่งรายละเอียดนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เริ่มปั้นส่วนประกอบหลักๆนะครับโดยเริ่มจากส่วนหัวนะครับตัว หูและก็ขา ขั้นตอนต่อไปนะครับให้นำชิ้นส่วนที่ปั้นไว้ เริ่มประกอบกันนะครับ หาอะไรมาลองนะครับแล้วก็ค่อยๆกดติดลงไปทีละชิ้น มีหัวมีตัวนะครับ เอาละครับพอเราเริ่มประกอบเป็นรูปเป็นร่างแล้วเราก็ตรวจดูสัดส่วนนะครับว่าสวยงามถูกใจเราหรือยังนะฮะ โอเคเมื่อได้แล้วก็ไปขั้นที่3เลยครับก็คือตกแต่งรายละเอียดนะครับ สำหรับ นิ้วมือแล้วก็ สำหรับนิ้วเท้าของกระต่ายนะครับเราก็จะใช้ไม้ปั้น กดทำรอยนิ้วนะครับ ข้างละ2รอยนะครับ จากนั้นเราก็ แต่งหน้าตานะครับใส่จมูก อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปั้น ทรงกลมนะครับสีดำเป็นเม็ดเล็กๆเล็กมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ติดลงไป ก็จะได้กระต่าย น่ารักจากเรื่องกระต่ายกับเต่า เรียบร้อยแล้วครับ